โอ้ นี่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  อ่า นอนไม่หลับเหรอครับ เพิ่งตื่น เพิ่งตื่นครับผม เพิ่งตื่น เพิ่งตื่นครับ กำลังมันเลย อ้าว ตื่นมาก็แตกเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาก่อนเซิร์ฟปิด ได้ได้ เอ้ย แต่มันใกล้จะปิดเซิร์ฟด้วยว่ะ เรา stream ทำไมวะเนี่ย <laughs> เหลือสิบนาที เวียน ผมจำได้ว่าผมไปอาบน้ำมาแล้วก็ น่าจะ stream ได้สักชั่วโมงหนึ่ง เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย อุ๊ย เปิดของกระตุกด้วย มาก่อนเซิร์ฟปิด เพิ่งตื่นอ่ะดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย มีคนมากด sub แต่เช้าเลยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ตายเกลื่อนเลยตรงนี้ สวัสดีครับ อ่า อาซี่ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมไป แมป แมปใกล้ๆดีกว่า เพราะว่า ไปแมปนู้นไม่น่าทันละ กี่ร้อยให้ฟังหน่อยครับ คุณค่อยมาขอตอนกลางวันได้ปะล่ะ ตอนเช้า พ่อผมสวดมนต์แม่ผมนั่งสมาธิ นะ น้องผมนอน มาขอเหี้ยอะไรแต่เช้า หาเรื่อง คุณจะบ้าหรือเปล่า ตีห้า โอ้โห โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดี ลัสซี่ ครับผม เอา stream เฉย ไม่รู้ทำอะไรดีอะ ผมแชง แคทแอนแชงนะครับ ก่อนเซิร์ฟปิดก็ขอสัก สิบนาทีก็ยังดีนะครับ สิบนาทีก็ยังดีนะครับ ไปดูหน้าเพจอีกรอบนะ เออ มันปิดเซิร์ฟอะ กำลังล่าการ์ดมันๆเลยช่วงนี้ แล้ววีศาสตร์เนี่ยแรงมาก ตอมทีเดียวกระจุยหมด ก็ชอบเลย เนี่ยดูดูครับ โดดเตะ ตุ้ม จริงๆไม่ต้องโดดก็ได้ แต่ว่ามันมันดีนะ เดี๋ยวผมเอาปุ่มไปนี่นะ ปุ่มบัฟออกก่อน ปุ่มบัฟออกก่อน เตะแลบให้ดูหน่อยครับ โอ้โห น่าจะแตกนะ เลือด หมื่นสามพัน เอง พวกวิสาดไปแลบนี่ น่าต้องเลือดเยอะกว่านี้ นี่วิสาดกากา นี่วิสาดล่าการ์ดเฉยๆครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้แม่มาลา ลอง Meteor Storm หน่อย <coughs> เย้ damage เบา แบบนี้การ์ดยังราคาแพงนะ เกิดใครมาล่า โอ้โห ใบละ ห้า เอ็ม อะ ใบละ ห้า เอ็ม ถ้าได้มาสักใบก็หวานเจี๊ยบ ส่วนแมปเมื่อกี้เนี่ยผมไป drop มาแล้วใบหนึ่ง เอ่อ นี่นี่ อันนี้ก็น่าจะประมาณ ห้า เอ็ม หรืออาจจะถูกกว่าไม่แน่ใจ แบบ แมปเนี้ย ห้า เอ็ม แน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ตกใจหมด เม้มขยันหาข้อมูลดีจังล่าสุดไฮด้า <laughs> หลอนชั้นหลอน ต้องได้สักใบดิวะ ใช่ไหม มอนเยอะขนาดนี้ <coughs> เดี๋ยวเราลองลดเลเวลสตอมกัน เอาสักเวลหนึ่งพอ เวลเวลสามเวลสาม ตายเปล่าวะเวลสาม เอ้ย เอาวะ สตอมกัดเวลสาม ไม่ตาย จูจู <coughs> ตอมตอมจูจู โอ้ยจูโคตรแรง จูแรงมากๆ เอาเอาเอา เฮ้ย โอ้โห คิดว่าการ์ดตก อรุณสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์ วิ เขาโซโล่เทียสบ้างไหมอ่ะ โอ้ ถ้าเป็นวิโหดๆ ทำสาย Meteor Storm อ่ะ มันลงได้สบายๆนะ อันนี้ผมสายล่าการ์ดเฉยๆ ตอมการ์ด ก็ก็แก๊กๆครับผม วิโหดๆเขาลงได้หมดแหละ อันนี้วิกาก <laughs> ใช้เวลสิบนาทีแล้ว ทีเดียวบินเลย เซิร์ฟปิดแล้วธีมอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันเลยเล่นเกมอะไรเดียว เล่นยิงปืนเหนือผม ไม่เล่นนานแล้ว เมื่อวานไปเล่นมา ฝันเลยนะ ฝันถึงเกมยิงปืนเลย Delta Force เออ Delta Force แหละ แบบนี้การ์ดราคาแพงครับ แบบตะกี้นี่ก็แพง แต่ว่า drop มาแล้ว ใช้โควต้าไปแล้ว วิสาดมันคิวแรงนะ ตึมตึมตึมสามหมื่นรัวๆ เอาเรื่อง ถ้าคุณกากก็ไม่มีใครเก่งแล้ว ให้ลองดูดิ ผมยังไล่มีหลอดเลย วิสาดเก่งๆนี้เขาไล่ไร้หลอดกันหมดแล้ว อันนี้ผมค่อยๆเล่นแบบแต่งของไปเรื่อยๆ ค่อยๆทำของนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ แต่ถ้าคนที่เขาตังพร้อมใช่ไหม เขาก็ซื้อรถวิกซื้ออะไรมาใส่ เออ เฮ้ย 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 เอาเว้ย เอาเว้ย เช้านี้สองใบว่ะ Nightmare Mimic นี่นี่ เดี๋ยวราคาให้ดู หวานหวาน หวานเจี๊ยบ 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 สายล่าการ์ดมันก็เล่นได้ครับ ยิ่งคือล่าการ์ดนี่เอาตัว skill หมู่มาเล่นน่ะ มันจะได้เปรียบกว่า นี่เราพูดเลยพอ drop แล้วปุ๊บ drop ปุ๊บพูดปั๊บ แหม เหลือจะเชื่อ ดูดูดูอ่ะดูมัน drop ปุ๊บพูดปั๊บ Nightmare Mimic เอ่อ ใบละ อันนี้มันขายกัน สองจุดเก้า นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าขายตอนคูณช่วง Necro ใช่ไหม มันอาจจะใบละ หกเจ็ด เอ็ม อะ แพงจัดเลย เดี๋ยวผมเก็บไว้ก็ได้ เก็บไว้ขาย นี่ สองจุดเก้า เอ็ม ถ้าใครอยากขายก็ขายได้ เอ้ยเชื่อ ปิ๊งอีกแล้ว ปิ๊งรัวๆ หวานหวานเช้านี้ ฟาร์มเพลินๆนะ แบบนี้มันไม่ ไม่กดดันนะครับ ไม่ต้องกดกลับ ขยะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ ขายไหม เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ยังไม่ขาย ชั่วโมงละกี่บาทอะ โอ้โห อย่านับ อย่านับเงินเอ็มเลยครับ มาเล่นล่าการ์ดขำๆวันละชั่วโมงสองชั่วโมง นะ บางทีก็ได้บ้าง บางทีก็ไม่ได้ อันนี้ได้มาแล้วสองอัน รบกวนดูของนะครับ อันนี้มันของ จะบอกว่าแพงไหมก็เหมือนจะแพงอยู่ เดี๋ยวผมจะบอกแบบสั้นๆแล้วกัน หน้ากากเวทอะ ผมซื้อมา สามพัน คาถาผมซื้อมา สามร้อย อันนี้บวกสิบนะ เมื่อวานซื้อมา สามร้อย รองเท้า สองพัน กว่า ปีกอันนี้ สองพันสี่ร้อย หมวกด้วงอันนี้ไม่ต้องมีก็ได้ หมวกด้วงไม่มีไม่เป็นไรนะครับ อ่า ใช้เป็นหมวก ซี วี บี ก็ได้ถ้าวิสาท แล้วก็ประดับอันนี้ผมซื้อมา สามร้อย อีกข้างหนึ่ง แปดร้อย ช่วงแพง ส่วน Shadow เป็น Shadow อาชีพ Shadow อาชีพครับผม แล้วก็คอสตูมใส่แบบมั่วๆ รวมๆแล้วตัวนี้งบประมาณสักหมื่น หมื่นกว่าบาท หมื่นกว่าบาท Magic Amp ใช้งานยังไง อ๋อ มันทำให้เวทครั้งต่อไปแรงอ่ะ อันนี้งบประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ แต่ อ่ ผมมีคลิปอันนี้อยู่ Wizard งบ สองพันนะลองไปดู ลองพิมพ์คำว่า Wizard งบ สองพัน น่าจะมีนะ นี่งบประมาณหมื่นกว่า ถ้าเพิ่มเงินไปอีกสัก สองสามหมื่นอ่ะ มันจะทำ Light Lord ได้ มันโหดกว่านี้เยอะนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ ยังไม่มีตังค์ก็เล่นแบบนี้ไปก่อนนะครับ ไม่แย่นะ อันนี้ประมาณหมื่นกว่าบาท ที่ผมไม่เปิดของสวมใส่เพราะมันแหลกเลยเนี่ย มันกระตุกแต่ว่าเดินกระตุก เดินกระตุกกระตุกกระตุก มัน อ้าว ไอ้กำลังเพลินเลย เฮ้ย กำลังสนุกเลย กำลังเพลิดเพลินเลยทีเดียว จบแล้ว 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 เล่นอะไรดีวะ เล่น Delta Force ก็เหรอ ก็ได้มั้ย อ่ะเดี๋ยวผมขึ้น stream ใหม่แล้วกัน โยเกิร์ตงบเท่าไหร่ น่าจะประมาณ สองแสน สามแสน มั้ง ไม่รู้เหมือนกัน